เหรียญพระพิฆเนศ รุ่นอุดมทรัพย์ สร้างขึ้นปี สองห้าสี่แปด นะครับ สมทบทุนสร้างอาคารเรียนอัคคธรรมานุสรณ์ ฉลองอายุ แปดสิบ ปี ของหลวงพ่อเพี้ยน รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเพื่อนำปัจจัย มาสร้างอาคารเรียน ของโรงเรียนบ้านเกริ่นกฐิน ทำเป็นอาคารเรียนสองชั้นนะครับ สิบสาม ห้องเรียน ทำทดแทนหลังเก่าที่สร้างด้วยไม้ เพื่อเป็นการศึกษาของลูกหลานจะได้มีอาคารเรียนนะครับ มาดูจำนวนและเนื้อของเหรียญที่จัดสร้างกันนะครับ พระพิฆเนศเนื้อทองคำนะครับ น้ำหนัก สี่สิบเก้า กรัม จะมีการตอกโค้ดและมีหมายเลขกำกับ เนื้อทองคำนี้สร้างจำนวนตามสั่งจองนะครับ เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินจะมีการตอกโค้ดและมีหมายเลขกำกับ จัดสร้างจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ เนื้อสามกษัตริย์นี้นะครับ จะแยกออกเป็นเหรียญพื้นทอง เหรียญพื้นเงิน และก็เหรียญพื้นนาค เนื้อสามกษัตริย์นี้จะมีการตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหมายเลข จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ หกพัน เหรียญนะครับ เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้อโลหะชุบไมคอนทองขัดเงา นี้จะตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับ การจัดสร้างจำนวน ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้อโลหะชุบไมคอนเงินขัดเงานะครับ เนื้อโลหะชุบไมคอนเงินขัดเงา ก็จะมีการตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับ จัดสร้างจำนวน ห้าพัน เหรียญ เนื้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นเนื้อโลหะเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อโลหะเนื้อทองแดง ก็เป็นเหรียญที่เราชมอยู่นี้นะครับ จะคือเนื้อโลหะเนื้อทองแดง จะมีการตอกโค้ดอย่างเดียว จัดสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ก็สรุปได้ว่าเนื้อเงินกับเนื้อทองคำนี้จะมีการตอกโค้ดและมีหมายเลขกำกับนะครับ ส่วนเนื้ออื่นๆ ตั้งแต่เนื้อสามกษัตริย์ เนื้อโลหะชุบไมคอนทองขัดเงา เนื้อโลหะชุบไมคอนเงินขัดเงา และก็เนื้อทองแดง จะมีการตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้การจัดสร้างดี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ดีนะครับ เป็นรุ่นที่ระลึกสร้างอาคารเรียนปี สองห้าสี่แปด เจตนาการสร้างดีนะครับ โดยรุ่นนี้สร้างโดยนำองค์พระพิฆเนศอันเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จมาไว้ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตั้งชื่อรุ่นว่าอุดมทรัพย์ ด้านหลังเหรียญเรียงเป็นยันก้นหอยนะครับ ปลุกเสกไตรมาส สองห้าสี่แปด นะครับ โดยหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรีนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ